สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกๆท่านครับ พบกับผมเต่านินจา ทาง SSK TV หนังสือพิมพ์สกิดข่าว และมูลนิธิสกิดข่าวเต่านินจาครับ วันนี้เราพบกันวันที่ 31 ตุลาคม 2566 เป็นวันสิ้นเดือนแล้วครับ ก็จะเข้าสู่เดือนใหม่ นะคือเดือนพฤศจิกาแน่นอนฮะ เริ่มเข้าสู่ต้นหนาวนะปลายฝนต้นหนาวแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางเหนือทางภาคอีสาน ก็ขอให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของไข้หวัด ทำร่างกายให้อบอุ่นเข้าไว้นะเพื่อที่จะ ได้ต่อสู้เกี่ยวกับเรื่องของไข้หวัดใหญ่ที่อาจจะเกิดขึ้น ในท่ามกลางอากาศที่กำลังจะหนาวเย็นในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับ แต่วันนี้ผมเต่านินจาจะมาพูด2เรื่องนะครับ เพื่อเป็นการแสดงความคิดเห็นนะ เป็นการส่วนตัวนะครับ ผิดพลาดอย่างไรกระผมเต่านินจาขอรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวนะครับ ไม่ให้ใครต้องมารับผิดชอบด้วยนะครับ เรื่องแรกเลยที่ผมอยากจะพูดนี่ก็คือเรื่องของแรงงานไทยที่อิสราเอล เรามองเป็น2มิตินะครับ มิติที่1เลยเนี่ยนะฮะณเวลานี้สงครามกำลังขยาย การสู้รบออกไปอย่างมากมาย ใครผิดใครถูกใครจะเป็นอย่างไรนั้นเราไม่อาจสามารถที่จะไป รับรู้ได้ และไม่อาจที่จะไปย้อนอดีตย้อนประวัติศาสตร์นะการสู้รบในพื้นที่ต่างๆเหล่านี้ ซึ่งผมเชื่อว่าคนทั้งโลก นะแม้แต่คนไทยเองก็คงจะทราบอยู่แล้วว่า ใครเป็นตัวต้นตอก่อกำเนิด ที่ให้เกิดสงครามขึ้นอีกครั้งในครั้งนี้ หลังจากที่มีการสู้รบกันมาโดยตลอดนะฮะ แล้วก็ถูกเอารัดเอาเปรียบนะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดก็ตามนั่นเป็นเรื่องของระหว่างกลุ่มฮามาสปาเลสไตน์แล้วก็อิสราเอล นะครับ ที่จะมีบิ๊กใหญ่ๆนะทั้งสองฝ่ายหนุนหลังการสู้รบในครั้งนี้ แต่สิ่งที่สำคัญผมจะพูดถึงก็คือเรื่องของปัญหาแรงงานไทยครับ แรงงานไทยอย่างที่ผมบอกนะฮะเรามองใน2มิติมิติที่1เนี่ยนะส่วนหนึ่งก็ อพยพหนีตาย นะท่ามกลางสงครามที่กำลังเข่นฆ่ากันอยู่ในขณะนี้ นะครับ เนื่องจากว่ากลุ่มฮามาสเชื่อโดยบริสุทธิ์ใจของเขาเองนะฮะ บอกว่า คนไทยนั้นเป็นเสมือน กำลังรบ นะฝ่ายเสบียงกลาง ให้กับทางอิสราเอล ด้วยการไปปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารนะฮะเขาไม่ได้มองว่าเป็นแรงงานนะที่เข้าไปขายแรงงาน เขามองว่าเป็นทหารรับจ้างนะครับ ก็อาจจะมีการจับกุมแล้วก็ณเวลานี้เป็นเรื่องที่น่าเศร้าสลดใจ เห็นข่าวล่าสุดนะบอกว่าคนไทยจำนวน19คนที่ถูกจับอยู่เป็นตัวประกัน เราในฐานะคนไทยคนหนึ่งเราในฐานะที่เป็นคนรากหญ้านะครับ แล้วก็ทำงานช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนรากหญ้าและคนชาติพันธุ์มาโดยตลอดระยะเวลากว่า30 ปีเนี่ย เราเข้าใจและเห็นใจพี่น้องกลุ่มใช้แรงงานนะ เห็นว่ามีเสียชีวิตไปกว่า30 คน เป็นเรื่องที่น่าเศร้าเป็นอย่างยิ่ง นะครับ ทีนี้เมื่อเกิดปัญหาอย่างนี้เนี่ยนะฮะรัฐบาลเองก็พยายามนะครับ พยายามที่จะอ้อนวอนนะขอให้พี่น้องแรงงานไทยเนี่ยกลับสู่มาตุภูมิกลับบ้านเกิดเมืองนอนก่อน สงครามสงบค่อยว่ากัน ก็มีบางส่วนแหละครับที่กลับสู่ประเทศไทย แต่อีกบางส่วนก็ยังแข็งขืนหรือจะว่าดื้อดึง ก็ได้นะฮะ จะว่าเขาดื้อดึงก็ได้ สาเหตุทั้งสองประการเนี่ยประการแรกก็คือว่าเขาอยู่ในพื้นที่ล่อแหลม มีการสู้รบมีการเข่นฆ่าคนไทยตายไปต่อหน้าต่อตาจำนวนไม่น้อย ดังนั้นจึงเห็นว่า ถึงขืนอยู่ไปนี่ก็อาจจะต้องเสียชีวิตในที่สุด จึงต้องกลับสู่มาตุภูมิตามที่รัฐบาล ได้พยายามให้การช่วยเหลือ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็เห็นว่า น่าจะยังอยู่ได้ และก็น่าจะปลอดภัยถึงจะอันตรายบ้าง คือพูดง่ายๆว่าเสียดายเงินเดือนที่ตัวเองได้รับ และมีกระแสข่าว ว่าแม้นายจ้างชาวอิสราเอลไม่ค่อยดูแล แรงงานไทยเท่าไหร่นัก แต่มีการพยายามที่จะกักเงินเพื่อที่ไม่ให้แรงงานกลับ และมีการเพิ่มค่าจ้าง นะ ก็ทำให้แรงงานอีกส่วนหนึ่งนะจำนวนไม่น้อยเลยนับหมื่น ลังเลใจ แล้วก็มีบางส่วนที่ตัดสินใจไม่กลับ นะครับเนื่องจากว่าเสียดายค่าแรงเสียดายเงินเดือน ทีนี้ถ้ามองทั้งสองส่วนมารวมกันแล้วเนี่ยก็น่าเห็นใจทั้งสองฝ่าย นะครับไม่ว่าฝ่ายที่กลับ หรือฝ่ายที่ไม่กลับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะครับผมเอาใจช่วยรัฐบาลเรื่องนี้ผมไม่มีการติติงรัฐบาลเลย จะติติงช่วงต้นๆนะที่ กรณีที่พระท่าน เศรษฐา นะทวีสินนายกรัฐมนตรีเนี่ย ปากเปราะไปนิดนึง เกี่ยวกับเรื่องของไปประนามฮามาสนะหรือประนามอิสราเอลก็ตามอะไรก็ตามเนี่ยนะ ผมอยากจะให้รัฐบาลไทยเราอยู่นิ่งๆนะครับเราช่วยคนของเรา และเราไม่ประนามใคร เพราะมันล่อแหลมทั้งสองฝ่าย ถ้าเราประนามกลุ่มฮามาสกลุ่มมุสลิม ในประเทศไทยก็เริ่มเคลื่อนไหว นะฮะ มันก็จะสร้างปัญหาให้เกิดขึ้น ไม่เพียงที่จะเกิดที่ 3-4 จังหวัดชายแดนภาคใต้เท่านั้นนะครับมันเกิดทั่วประเทศ เท่าที่ผมเต่านินจาทราบมา ก็มีพี่น้องมุสลิมนะตั้งแต่แม่สาย นะครับเชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน ตาก กาญจนบุรีเนี่ยเริ่มขยับตัว นะครับ เนื่องจากว่าคนเหล่านี้เข้ามาโดยทาง ส่วนราชการและกรมการปกครองเนี่ย นะเป็นผู้เปิดทางให้เขาเอง โดย เขาเรียกอะไร จะเรียกว่าทุจริตได้ไหม นะต้องถาม นะครับถามทางกรมการปกครองเองว่าการกระทำอย่างนี้ทุจริตหรือเปล่าไม่ทราบ เนื่องจากว่ามีการนำคนเหล่านี้เข้ามาแล้วก็ทำบัตรพื้นที่สูงบ้างบัตรประชาชนบ้างนะฮะ หลักหมื่นหลักแสนแล้วก็หลักล้าน เป็นจำนวนไม่น้อยเลย ทีนี้ถ้าเขาขยับทั้งหมดในประเทศไทยระอุแน่นอนนะครับ เพราะในขณะนี้เองก็มีพรรคการเมืองบางพรรค ได้ลงพื้นที่นะปลุกปั่นเด็กและเยาวชน โดยการนำเอากีฬานะครับเข้าไปสอดแทรก นะมีการตั้งทีมกลุ่มหลายจังหวัด อย่างที่ผมได้เคยรายงานไปแล้วแต่ทางรัฐบาลเองไม่ขยับนะ ดังนั้นการที่ พ่อแม่พี่น้องกลุ่มขายแรงงานที่ยังไม่กลับเนี่ย ก็น่าเห็นใจครับ ถ้าเขากลับมานะ ก็พบกับความอดอยากยากจนอย่างเก่า เพราะอะไร เพราะรัฐบาลก็เอาแต่แย่งตำแหน่งกันเอาแต่ ฟังคำสั่งนายใหญ่ หรือเอาแต่ อยากจะได้นั่นนี่นู่นนะ แต่ ไม่เคยที่คิดจะเข้าไปศึกษา ไม่เคยคิดจะลงพื้นที่ไม่เคยคิดจะเข้าไปรับฟังความคิดเห็นจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างจริงจัง ถ้าเข้าไปรับฟังปัญหาของพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างจริงจังเนี่ยนะ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวไทยกลุ่มรากหญ้ากลุ่มชาติพันธุ์ เราก็สามารถที่จะแก้ปัญหาตรงนี้ได้ แก้ปัญหาแม้แต่เรื่องของปากท้องแม้แต่เรื่องของเศรษฐกิจ เพราะมันมีหลายช่องทางที่จะสามารถ ทำให้ท่านเหล่านี้สามารถอยู่ได้อย่างมีความสุข แม้เงินเดือนไม่สูงนะ แต่รัฐบาลต้องควบคุมราคาสินค้าให้ได้ นี่เห็นว่าราคาสินค้าหลายอย่างเริ่มขยับขึ้นนะเห็นไหม ก็ปล่อยให้นายทุนเนี่ยนะกอบโกยอย่างเดียว นะครับ มันต้องตรึงราคาสินค้าให้ได้แล้วขึ้นถ้าจะขึ้นค่าแรงก็ขึ้นไปเล็กน้อย แต่ถ้าราคาสินค้าไม่ขึ้นเนี่ยมันอยู่ได้ แต่ไม่ใช่ว่าค่าแรงขึ้นวันละ500แต่สินค้าก็ขึ้น 90% มันก็เหมือนเดิม จะขึ้นวันละ 50,000 ไอ้สินค้าก็ขึ้น <coughs> ถ้าค่าแรงวันละ 50,000 ไข่ใบละ200เนี่ย มันก็เหมือนเดิมนะฮะ มันไม่มี ข้อ balance แต่ใดๆทั้งสิ้น นะครับ ฉะนั้นมันต้องมีการรองรับในหลายๆมิติ นะครับเพราะว่าเขาทำงานที่นู่นเขาได้เงินเดือนเยอะ เขาก็อยากกลับมาสร้างเนื้อสร้างตัว สร้างบ้านสร้างช่องสร้างครอบครัวให้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับ และเท่ากับเขาหาเงินเข้าประเทศด้วย ก็เห็นใจทั้งสองฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นแรงงานนะฮะ ที่ยังไม่อยากกลับ แล้วก็เห็นใจรัฐบาล ที่พยายามที่จะช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชน นะคนงานต่างๆเหล่านี้ จึงพยายามอ้อนวอนนะให้กลับก็ไม่กลับ แต่ถ้าเกิดสงครามมันระบาดใหญ่โตมากขึ้นเนี่ยแม้แต่ในกรุงเทลอาวีฟ หรือในเมืองหลวงอิสราเอลอีกหลายๆเมืองมันก็ไม่สามารถที่จะอยู่ได้ มันต้องถูกโจมตีแน่ๆ และถ้าเกิดว่า อิสราเอลหน้ามืดขึ้นมานะใช้นิวเคลียร์กับอิหร่าน แล้วถามว่าประเทศอื่นเขาจะไม่ใช้กับ อิสราเอลเหรอครับ แล้วแรงงานไทยที่อยู่ที่นั่นมันจะเหลือสักคนไหม ตรงนี้เราก็ต้องคิดเหมือนกัน ถ้าสมมุติเรากลับมาตั้งหลักก่อน นะเมื่อสงบเมื่อไหร่แล้วเราค่อยขนแรงงานไปอย่างเป็นทางการ ไปช่วยพัฒนาบ้านเมือง นะทั้งด้านก่อสร้างทั้งด้านการเกษตร นะครับแน่นอนฮะการเกิดสงครามที่ใดก็ตามคือความสูญเสีย เขาถึงบอกว่าการเกิดสงครามที่ใดก็ตามนั่นคือตลาดการค้า นะครับตลาดการค้า มันค้าได้สารพัดอย่างแม้แต่ค้าแรงงาน เพราะแรงงานคนไทยนั้นมีความสามารถนะในหลายๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการก่อสร้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำเกษตร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฝีมือทางช่างเครื่องยนต์กลไกต่างๆเนี่ย นะคนไทยต้องยอมรับ ก็เห็นใจนะ ไม่รู้จะบอกยังไงเหมือนกันนะแต่ที่พูดในวันนี้นี่ก็อยากจะบอกกล่าวทั้งสองฝ่ายว่า ถ้าไม่ไหวก็กลับก่อนดีไหม นะไม่อย่างนั้นรัฐบาลเองก็ วุ่นวายอยู่แต่เรื่องนี้นะครับเรื่องของอิสราเอลเรื่องของแรงงานไทยนะ จนลืมกรณีที่สองไป ว่าณเวลานี้เนี่ยนะปัญหาตามแนวตะเข็บชายแดนหรือปัญหาตามชายขอบปัญหาประชาชนผู้ยากไร้ปัญหากลุ่มชาติพันธุ์ที่ถูกรังแกถูกรีดถูกไถจากเจ้าหน้าที่รัฐ จนบีบเค้นคนพวกนี้เนี่ยนะชัก มากขึ้นมากขึ้นสักวันหนึ่งเขาทนไม่ไหวปัญหานี้มันก็จะลุกลามบานปลาย และถ้ามีใครเข้ามาหยอดเชื้อหยอดน้ำมันนี่มันไปเลยครับ ทีนี้พอไปแล้วเอาไม่อยู่แล้วครับ ภาคใต้ขนาด ชาติพันธุ์เดียวนะมาลายู เรายังต่อสู้มา 40-50 ปีและยังไม่สงบราบคาบ แล้วภาคเหนือเนี่ยนะ 13-14 ชาติพันธุ์มันจะเอาไหวไหม รัฐบาลต้องคิดนะเวลานี้นะครับ ผมไม่ใช่ไปพูดยุแยงตะแคงแย่นะผมพูดจากใจจริงผมพูดจากประสบการณ์ผมพูดจากสิ่งที่ผมลงไปสัมผัส นะ และได้มีการนำเอาเรื่องราวตรงเนี้ยนะไปให้กับรัฐบาล ให้ดูแลแก้ไขในขณะที่เกิดปัญหาการสู้รบในอิสราเอลมันลามปามแน่นอนครับพี่น้องครับ มันลามปามมาถึงประเทศไทยอย่างแน่นอนอย่างน้อยก็ปัจจัยของน้ำมัน นะ น้ำมันอาจจะต้องขึ้นราคา นะทีนี้พอน้ำมันขึ้นราคาสินค้าขึ้นราคาแต่ค่าแรงเท่าเดิมรายได้เท่าเดิมปัญหามันเกิดแล้วครับสิ่งที่ตามมาก็คือปัญหาอาชญากรรมโจรขโมยนะฮะปัญหายาเสพติด ปัญหาการค้าอาวุธปัญหาค้ามนุษย์และก็จะเกิดปัญหาการลุกฮือ นะอันเนื่องมาจากการกระทำของกรมการปกครองที่ผ่านมา ที่พยายามยัดเยียดให้คนชาติพันธุ์ ที่เข้ามาอาศัยอยู่ในประเทศไทยอย่างถาวรแล้วเนี่ย แทนที่เขาจะได้สิทธิเรื่องบัตรเรื่องใบอย่างที่กำลังเสนออยู่ในขณะนี้แต่รัฐบาลไม่มีการขยับไม่มีการดำเนินการใดๆ คนเหล่านี้มันก็จะลุกขึ้นมาทวงสิทธิ์นะถึงไม่ได้สิทธิในการอยู่ในประเทศไทยแต่เขาถือสิทธิความเป็นพม่า ดังนั้นผืนแผ่นดินนั้นจึงเป็นของพม่า และถ้าพม่าไฟเขียวให้คนเหล่านี้ลุกฮือขึ้นมาเพื่อยึดอาณาเขตยึดพื้นที่ตรงนั้นเนี่ย นะครับ เราจะคิดว่าเรามีข้าราชการตำรวจทหารและเราจะเอาอยู่นะครับถ้ามันเกิดขึ้นมาหลายๆจุดทั่วประเทศเราเอาไม่อยู่ ในขณะเดียวกันนะฮะอเมริกาเองก็จ้องที่จะแทรกแซง เพราะในขณะนี้ก็ปล่อยคนของตัวเองเนี่ยลงพื้นที่อยู่ตลอดเวลาทุกวัน เมื่อไม่กี่วันนี้ก็เอาการกีฬาการจัดการแข่งขันกีฬาเด็กและเยาวชนชาติพันธุ์บังหน้า แต่ลึกๆนั่นคือการปั่นให้คนเหล่านี้ลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อสิทธิเสรีภาพและสิทธิของตนเอง ผมจะไปตำหนิผมจะไปว่าเขาก็ ว่าได้ไม่เต็มปากเพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะว่ารัฐบาลส่งเรื่องส่งราวไปมึงถามกูกูถามมึงถามอยู่อย่างนี้แหละครับจนป่านนี้ยังไม่มีการขยับทำอะไรทั้งสิ้น และในขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ที่อ้างตัวว่าเป็นตม.บ้างเป็นตำรวจบ้างเป็นแรงงานบ้าง ก็เข้าทำการจับกุมกวาดล้างแล้วก็รีดไถเงินเขาอยู่ตลอดเวลาสร้างปัญหาความเจ็บปวดให้กับกลุ่มพ่อแม่พี่น้องชาติพันธุ์ นะไม่ว่าจะเป็นที่อำเภอขุนยวมนะจังหวัดแม่ฮ่องสอน นะครับไม่ว่าที่จะเป็นอำเภอใดก็ตาม แม้แต่จังหวัดเชียงใหม่นะฮะ ดังนั้นเนี่ยผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอปลัดต่างๆเหล่านี้เนี่ย ได้ทำงานเต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือยัง ได้ให้ความเมตตาความเป็นกลางความเป็นธรรมให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนเหล่านี้หรือไม่ ได้ไปสำรวจตรวจสอบหรือเปล่าว่าคนเหล่านี้มีสิทธิเรื่องอะไรบ้าง ที่ตัวเองจะต้องเข้ามาดูแลแก้ไขปัญหาไม่มีนะฮะ เพราะว่าถ้าผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอปลัดอำเภอ ปลัดจังหวัดรองผู้ว่าราชการจังหวัดทหารตำรวจทุกฝ่ายทำงานอย่างเต็มกำลังความสามารถปัญหาการร้องเรียนปัญหาการ ร้องทุกข์ ปัญหาความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องประชาชนมันจะแก้ได้ทันทีภายในจังหวัดนั้นๆเพราะมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ นะครับมันใหญ่สำหรับเรื่องของความมั่นคง แต่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ที่ทางผู้ว่าราชการจังหวัดจะทำไม่ได้ แต่ส่วนใหญ่ไม่ทำกัน มันก็จะเกิดปัญหาอยู่อย่างนี้ นะเกิดปัญหาอยู่อย่างนี้ ผมก็แปลกใจว่ากฎหมายที่ใช้เกี่ยวกับเรื่องของ กรมการปกครองเนี่ย แต่ละอำเภอแต่ละจังหวัดเนี่ยใช้กฎหมายของใครของมันอย่างนั้นหรือว่านี่คือการแบ่งแยกรัฐกันแล้ว แบ่งกันปกครองจังหวัดใครจังหวัดมันอำเภอใครอำเภอมัน กฎหมายเดียวกันเรื่องราวเดียวกันจังหวัดลำปางเขาทำเรียบร้อยเกี่ยวกับการยกเลิกบัตรแรงงานแล้วก็ทำบัตรหัวศูนย์ แต่ปรากฏว่าแม่ฮ่องสอนนะเชียงใหม่ ไม่ทำ นะอ้างนู่นอ้างนี่อ้างคำสั่งคำสั่งมีแล้วก็ไม่ทำถือว่าละเว้นหรือไม่ เรานำเรื่องนี้ไปให้ผู้หลักผู้ใหญ่ในรัฐบาล นะก็ยังเงียบเฉยถามกันไปถามกันมาถามกันอยู่อย่างนี้แหละครับ ถามจนกว่ามันจะเกิดเรื่องอย่างนั้นหรือ คนไทยเราไม่มีความ ทำงานเชิงรุก ไม่มีการทำงานที่จะ ป้องกันปัญหาไม่ให้มันเกิด ส่วนใหญ่จะให้มันเกิดแล้วก็ตามแก้ สุดท้ายก็จะแก้ไม่ไหว นะครับ เพราะณเวลานี้เนี่ยนะฮะคนเขาเริ่มมีช่องทางในการมองเนื่องจากว่า มีกลุ่ม องค์กรต่างๆองค์กร NGO นะที่อยู่ภายใต้ เงาของสหรัฐอเมริกา ร่วมกับนักการเมืองพรรคการเมืองบางกลุ่มบางพวกบางคนบางพรรค นะ ได้เข้าพื้นที่และก็เดินในพื้นที่มาโดยตลอดณเวลานี้วันนี้วันที่ผมกำลังพูดอยู่นี้ก็เดินอยู่ แล้วทำไมรัฐบาลไม่ เดินสองขาไอการช่วย พี่น้องแรงงานที่อิสราเอลมันก็เรื่องหนึ่งถ้าเขาจะกลับเขากลับถ้าเขาไม่กลับเขาก็ไม่กลับเราก็บังคับเขาไม่ได้ เพราะถ้าบังคับให้เขากลับ แล้วเขาบอกว่าแล้วเงินเดือนผม 7-8 หมื่นเนี่ยเงินเดือนแสนกว่าเนี่ยรัฐบาลจะช่วยอย่างไรไอการที่จะเอาภาษีของประชาชนคนไทยทั้งประเทศไปช่วยเหลือแค่คน 3-4 หมื่นคนมันก็ไม่ถูก นะมันก็ไม่ถูกนะครับเพราะฉะนั้นเขาไม่กลับ ก็ต้องขีดไว้ว่าเขาไม่กลับ ไอ้คนที่จะกลับก็กลับ อะไรที่เราช่วยได้เราช่วยรัฐบาลช่วยรัฐบาลทำดีแล้วครับผมไม่ได้ตำหนิ แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องเร่งลงมาดูแลประชาชนคนในพื้นที่ กลุ่มคนรากหญ้า และก็กลุ่มชาติพันธุ์ ผมพูดอย่างนี้ มาอย่างยาวนานและหลายครั้งแล้ว นะแม้แต่เรื่องที่ตำรวจที่อ้างตนว่าเป็นตม.ภาค 5นะไปไถเงินเขามีใบเสร็จในการโอนเงินชัดเจน ส่งไปแล้ว ก็ผมไม่เห็นมีใครพูดอะไร ไม่เห็นมีใครออกมา ดำเนินการอะไร มันคืออะไร นี่คือคำถาม ดังนั้นอยากให้มีการตรวจสอบว่าเป็นตำรวจจริงหรือไม่ ถ้าไม่ใช่ก็แสดงว่าเป็นกลุ่มนายหน้าแต่ทำไมเข้าไปใช้ สถานที่ราชการ นะตำรวจตรวจคนเข้าเมืองภาค 5เป็นสถานที่รีดไถเงินได้ นั่นคือสิ่งที่ผมสงสัยว่ามันคืออะไร นะ แต่พวกท่านไม่ขยับว่าเป็นอะไร สักวันหนึ่งนะครับอีกไม่นานเนี่ย ปัญหานี้มันจะเกิดเป็นปัญหาใหญ่และเมื่อถึงวันนั้นจะ หวนนึกถึงคำพูดของกระผมเต่านินจาแต่ว่าทุกอย่างมันจะสายไปผมก็ไม่สามารถที่จะ ยืนเป็นเกราะกำบังป้องกันให้ได้อีกต่อไป เพราะณเวลานี้ก็แทบหมดแรงแล้วครับ นะ ผมเองก็ต้องทำมาหากินผมก็ต้องกินต้องใช้ นะครับถ้าชาติบ้านเมือง นะข้าราชการรัฐมนตรีรัฐบาล ยังงมโคงกันอยู่อย่างนี้ ผมเชื่อว่าเดี๋ยวประเทศไทยเดือดร้อนแน่นอน นะภาวะข้าวยากหมากแพง กำลังเริ่มก้าวเข้าสู่ประเทศไทย จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องอย่าใช้เงินฟุ่มเฟือยเก็บรักษาไว้บ้างเพื่อที่จะ ไว้แก้ปัญหายามวิกฤตที่อาจจะเกิดขึ้นในอีกไม่นานนี้ครับ